ของผมนี่เป็นขวดสีส้มแบบนี้เลยขนาดไซส์เหมือนกันเลยครับห้าเดือนเหมือนกันแล้วตัวนี้ครับชื่อเต็มก็คือ Super C Bright Up Serum ที่จะทำให้หน้าเนี่ยรู้สึกว่า Bright Up กระจ่างใสวางแบบนี้สามขวดใหญ่ใช่ไหมเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็จะเป็นแถมบัตร double แบบนี้ครับนะซื้อสามแถมสามแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีระเบียบเลยเราก็เลยจัดเซตแบบนี้ให้นะครับซึ่งเซตนี้ขออนุญาตแกะนิดนึงแล้วกันนะฮะคือเราจะแพ็คเข้ามาเป็นระเบียบอย่างนี้กันกระแทกอย่างดีเลยนะครับนี่ให้ดูนะฮะแล้วฮะถ้าไม่ได้คนนึงอ่ะของแถมพิเศษ
โอ้ยเดี๋ยวก็แย่แล้วปาเวียไหนคิดไว้หมดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเขาก็จะมาแบบมีมุกนะเขาก็จะแถมอะไรนะพี่จอนนะ
นี่ครับผมเป็นโคคาเวีย Concentrate Serum มาเป็นไซส์พกพาขวดหนึ่งหนึ่งเดือนสามร้อยเก้าสิบบาทแล้วปกติแถมหนึ่งขวดแบบนี้
หนึ่งเดือน
สองขวดสองเดือนสามขวดสามเดือนแล้วก็จบเลยครับนะ
สองเดือน นี่ไงเก้าขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่คือสุดคุ้มแน่
เออแล้วก็นี่ไง
วันนี้มันมีขวดที่สี่ครับคุณเชนครับ
ขวดที่ห้าเลยครับขวดที่หกไปครับกลายเป็น
โอ้ ลูกให้ป้านะ
ทั้งหมดหนึ่งโหลคุณเคน
โอ้โหขอให้มีความสุขนะครับเตรียมมาให้แค่หนึ่งพัน
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ
สายนะครับสนุกๆแบบนี้นะครับจากกลายเป็นว่าหกขวดใหญ่แถมอีกหกขวดพกพานะครับวันนี้กลายเป็นสิบสองขวดจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่สงวนสิทธิ์เฉพาะเซ็ตแบบนี้เท่านั้นนะครับพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอดอาร์มาโดนะครับไหนขอลองทำบ้างสิขวดที่สี่ ขวดที่ห้า ขวดที่หกโอ้โหกลายเป็นซื้อหกขวดใหญ่นะครับแถมอีกหกขวดพกพานะครับเท่าไหร่กี่เดือนแล้วเนี่ยอันนี้มันหก สามสิบเดือนกับอีกหกเดือนกลายเป็นสามสิบหกเดือนแล้วก็จ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับพี่โทรมาก่อนเลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
กินมันเตี้ยน
ไลน์ แอดอาร์มาโดนะครับแล้ววันนี้ข่าวดีด้วยนะใครมีบัตรใบนี้ครับถึงแม้ว่าจะแถมเพิ่มเนี่ยจริงๆแล้วต้องไม่ลดแล้วนะแต่ลดอีกห้าสิบบาท เก้าร้อยสี่สิบเก้าบาทครับเอาไปหมดนี้เลยนะครับพี่โทรมาก่อนเลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอดอาร์มาโดนะครับเราจะพาไปดูรีวิวนะครับนี่คนแรกก่อนเลยอยู่ตรงนี้ตัวจริงนะครับต้องบอกว่านี่เป็นหลานชายแล้วใช่ไหมก็เข้าเวียคอนเสิร์ตเซรั่มครับไปดูภาพพี่จอนสอนก่อนหน้านี้ครับนี่สี่สิบปี
บืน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  บืนบืน บืนบืนบื น
ยิ้มปุ๊บสมวัยเลยนะริ้วรอยนะครับมาเต็มเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้พอทาเป็นประจำอย่างต่อเนื่องครับนี่ตอนนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นสี่สิบทีนี้ไปดูนี่ในส่วนของกลูต้าออร่าไวท์เซรั่มนะครับก็คือภรรยาพี่จอนสันนั่นเองพี่เมย์ครับนี่หลังจากคลอดน้องครับทากันประจำอย่าง
อื ม แล้วกินออกกัน กินมันจะเปียก นี่กัดกินนี้แล้ว
ข้าวฝาหมูพอใจ
ต่อเนื่องไปดูภาพนี้ หลายคนนิยมว่านี่คือเซรั่มนะครับเราดูจางเงินแบบนี้นะและตัวสุดท้ายนะครับที่ก็คือ
กิน
Bright Up เซรั่มเพิ่มรอยช้ำนี่คือตัวอย่างของคนที่โดนแดดถึงแม้ว่า
ข้าวด้วย
กินเลยกินข้าวกัน
ทาครีมกันแดดแล้ว
มากินข้าวด้วยลูก
ทาก่อนตัวแรกก่อนจะทาครีมกันแดดก่อนจะแต่งหน้านะครับแล้วผิวหน้าจะแลดูกระจ่างใสขึ้น bright up ขึ้นนะครับขวดที่
ว้า วของก็มากินข้าวด้วยครั
ยุงกัด
สี่
บ
ขวดที่ห้า
สมัครอยู่
ว้า
ขวดที่หกโอ้โห
วแมนว้าวพี่
กลายเป็นซื้อหก
ยุง
พอใจมากินข้าวก่อน
ขวดใหญ่นะครับแถมอีกหกขวดพกพานะครับเท่าไหร่กี่เดือนแล้วเนี่ย
ยุงตัวใหญ่เลยเนี่ย
จับได้ละ
อันนี้มันหก สามสิบเดือนกับอีกหกเดือนกลายเป็นสามสิบ
มันอยู่แถวนี้
เออ
หกเดือนแล้วนะครับแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับพี่โทรมาก่อนเลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์แอดอาร์มาโดนะครับนี่คือการย้ำโปรโมชั่น
คุณหอมกินหอมพอใจมากินข้าวลูก
ครั้งสุดท้ายนะครับทั้งหมดนี้ยังคงจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบโทรมาให้ได้นะครับที่หนึ่งสี่ห้า
เร็ว ไม่ได้หรอก มากินข้าวกันเร็ว
ข้าวกับพะโล้แล้ว
หนึ่งหรือไลน์แอดอาร์มาโดนะครับอามาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม
ต้มมาโล ถ้ามีที่ไก่ต้มมาโลเร็ว
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
กินแล้ว กินตอนกินกับหอมกินผัดไทยกัน
กินผัดไทยเลย
แม่
มา
มา
กัน ตัดผมไม่เข้ากับหน้าไม่เซลป่ะรอผมยาวกว่านี้ก่อนแข็งแกร่งจังเลยมี Active Infusion ไบโอตินวิตามินช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้นห้าเท่า
ว้า ว ว้าวแม่กินข้าวก่อนนะครับ นะครับนะครับนะครับ
ไม่แล้วมาสะบัดผมยาวกัน
ใหม่วิตามินบูต้าสวยเร็วติด speed
ชีวิต
คำหนึ่งลูกกินข้าวก่อนคำหนึ่งก่อ
หลากหลายไปตาม เซ
น
ที่รู้ตนของตัวเองคงเสน่ห์เฉพาะตัวเหมือนความหอมอร่อยลงตัว
อืม
ซุปเปอร์มั่นใจกับเสน่ห์เฉพาะตัว
อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ
พรอมิสอนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง
หนำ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 
พรอมิส อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง
หนำหนำเฮ้ยน้ำลายหนูไม่เอาเลยมาใส่ให้แล้วเนี่ย
พรอมิส
อยากละ
อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมงสินเชื่อส่วนบุคคลพรอมิสเคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน
จะเป็นคนดีของเธอจะเป็นคนดีเพื่อเธอ
อร่อยมากครับ
สนับสนุนโดยบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตบำรุงประสาทฮีโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดงอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อร่อยมากครับ ว้าว
ป้าครับเอาน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
ป้าใจ มากินข้าวกับโรเร็วลูก
หายไปไหนแล้ว แยกกันหาดีกว่า
อร่อยเลยครับโอ้ อร่อย ฟัง
จ้า
ฮะ อะไร
ขนมปังราดช็อกโกแลตสี่แผ่นจ้า ฮะ
พี่ว่าชิยังไม่หลับอีกเหรอจ๊ะ
จ้า
พรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้านี่
นี่แตนกลับบ้านดึกแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ พี่ไม่เคยสังเกตเลย
เออ จ้ะ ร้านอาหารเลิกดึกอยู่ไกล กว่าจะถึงบ้านก็ช้าหน่อย งั้นแตนไปอาบน้ำนอนนะจ๊ะ
แตน
หมูไง
พี่ว่าถ้าที่นี่มันกลับดึกก็อันตรายแถมยังไกลด้วย พี่ว่าแตนลองหางานทำใหม่ดูไหม แบบที่ทำตอนกลางวันเดี๋ยวพี่ช่วยหาให้
ไม่เป็นไรจ้ะ ร้านเนี้ สบาย มันก็ดีแฟนโอเคจ้ะ
มีหวานเนาะ แล้วช็อกโกแลตแม่เก๋หวานเนาะ
นี่เราเป็นอะไร
หวาน เดี๋ยวน้องเก็บตะวัน
นั่นเห็นไหม
การที่เป็นอะไร
เอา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 น้ำมาใส่ให้น้องหน่อยหมออม ไอ้ผ้าจำลายมันบอคะ
ว่างก็ โอ้เรากำลังจะไปอาบ
น้ำเรื่องเยอะเลยทำไมยืดจัง
ยอม
ใส่ไข่มุกด้วยใช่ไหม
ปิ้งขนมปังหกแผ่นค่ะ ช็อกโกแลตสี่เนยนมสอง
โอ้
แล้วก็น้ำห้าแก้ว
โอ้ หน่วยแค่
กำลังจะไปอาบ
บอกแล้วว่าอย่าพูด โอ้ นี่ขนาดท่านยังกินไปได้จ้ะ อ๋อ แต่พี่พอใจกินน้ำกันเด้อเดี๋ยวแม่เอาน้ำมากินให้ลูกหลานแป๊บนึงลูก
จะแจ้งตำรวจมาจับพวกแก
พอใจหยอกน้องด้วย
ป้าครับ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ อย่ายุ่งกับคนอื่น พวกแกต้องการอะไรเตี่ยเขาอยากจะเจอแก
ข้าวกันน้ำลาย กินข้าวกันน้ำลายหน่อยนะครับ ครับนะครับเอาไว้ นะครับ
เตี่ย ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้หนี
กินไปลูก
แต่กำลังหาเงินใช้หนี้อยู่
เบิ้ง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 หลายที่นี่นะแม่จิบไปให้มันเปียกเบิดแล้ว
เตี่ยให้ลูกน้องมาตามรังควานผมทำไม หรือก็พูดแรงเกินไป ผมไม่ได้มาตามรังควาน
อ่าไม่เปียกแล้วครับ
แต่ว่ากำลังจะมีข้อเสนอดีๆมาให้หรือต่างหาก
ไม่เปียกแล้วครั
ข้อเสนออะไร
บ
พวกเราคิดคิดดูแล้วนะ ว่าการที่ว่ารอหรือหาเงินมาใช้หนี้ว่าจนหมดเนี่ย
พี่พอใจหมดยังครับ
มันนานเกินไป
พี่พอใจกินข้าวหมดยั
มันไม่ทันใจอ้วน
ง
ก็เลยมีงานดีๆมาเสนอ ถ้าลือยอมทำงานนี้ให้อ้วน
แล้วกินนิดนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงจะป้อนพี่พอใจอีกคำหนึ่งก่อนนะ
อ้วนก็จะถือว่าหนี้สินที่ลือมีอ้วนเนี่ย ได้ชดใช้กันหมด
เดี๋ยวค่อยไปป้อนให้น้องๆกินนมแม่นะ
งานอะไรอะเสี่ยงานง่ายๆแค่ส่งของ
เอาลูกอ่ะ
งานผิดกฎหมายผมไม่ทำนะเสี่ย หรือรู้ได้ไงวะ อย่าคิดมากสิ
อ๋อ
บนโลกนี้มันไม่มีหรอกงานง่ายๆงานดีๆยกเว้นงานผิดกฎหมายหรือลองคิดดูดีๆนะ
ครับเดี๋ยวแม่ล้างมือก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ล้างมือแป๊บนึงลูก
ทำงานแค่ครั้งเดียวเนี่ย ปลดหนี้ได้เลย ป้าครับ ผมขอโทษนะครับ
คร
เองไม่ต้องขอโทษหรอกั
บ
ป้าว่าเอง